อ้าย เพิ่งทำอาหารเช้าเสร็จค่ะพวกเธอ แหม คราวก่อนดิฉันไม่น่าไว้ใจพวกผู้ชายที่แบบว่าเจอในเซิร์ฟกลางเลยนะคะ ไม่มีใครจริงใจกับฉันหรอกนะคะ ดิฉันคิดว่า ดิฉันใช้ชีวิตของดิฉันแบบเดิมดีกว่าค่ะ อาย หลายครั้งที่ดิฉันปล้นมานะคะ ดิฉันก็ได้เงินนะคะ เพื่อมาซื้อรถหรูๆซื้อบ้านดีๆอยู่นะคะ โอ้คัดจมูกจังเลยนะคะน้อง ตอนนี้นะคะดิฉันคิดว่า ดิฉันเนี่ยถ้าดิฉันเป็นกะหรี่แล้วมันไม่รุ่งเนี่ย ดิฉันไปเป็นดาราฮอลลีวูดก็ยังดีนะคะ ที่นี่ก็จะมีสตูดิโอนะคะ ดิฉันจะต้องไปสตูดิโอค่ะ แต่ดิฉันจำพิกัดมันไม่ค่อยได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกจะอยู่แถวๆนี้นะเนี่ย ไปย่านนี้เดี๋ยวก็หาเจอนะคะ จะไปสตูดิโอทั้งทีเราก็ควรจะขับสปอร์ตหรูๆไปนะคะ เพื่อให้คนเขาแบบดูว่าเอออีเนี่ยพอมีรัศมีความเป็นดาราหน่อยอ่ะ อาย ซิ่งเลยค่ะ โอ้ย คันนี้แพงมากเลยนะคะ คันนี้ดิฉันจะขับไม่ให้ชนอะไรเลยค่ะ อุ้ยตายแล้ว ฉันพูดไม่ทันขาดคำเลย ไฟหน้าแตกเลย อีพวกขับรถไม่ดี อีพวกขับรถเฮงซวย อีพวก LA ดิฉันจะผ่อนผันให้ขับให้เบาลงนะคะคุณ อาย เอียดแบกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน เหมือนจะถึงแล้วนะคะ สตูดิโอนะคะ เห็นลูกโลกไหมคะ ตรงนี้เป็นโรงถ่ายนะคะโหมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปดารากันเต็มเลยเห็นไหมคะ ดิฉันก็คงไม่กล้าขับรถเข้าไปหรอกค่ะ เพราะว่ายามก็คงไม่ให้จอดนะคะ ดิฉันคงจะจอดแถวๆนี้นะคะ ขออนุญาตจอดบนฟุตบาทนะคะ คืนพวกเธอ อภิสิทธิ์สูงนะคะ ดิฉันเนี่ย ไม่เป็นไรกับเกมนี้เป็นของดิฉันนะคะ ดิฉันจะทำอะไรก็ได้ ในนี้เขามีรับสมัครดาราไหมเนี่ยขอเข้าไปดูหน่อยนะคะ ฮัลโหล อ๋อนี่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ อาย อาย วิตายแล้วเห็นไหมคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีเลยนะคะที่เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยต้องวิ่งแล้วอ่อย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  อ้าวนักบินอวกาศกำลังถ่ายหนังอยู่เหรอคะพี่ ถ่ายหนังอยู่เหรอ
Are you looking for a fucking beatdown?
อะไรกันเนี่ยเป็นดาราและหญิงเหรอคะ ด่าดิฉันดิฉันแค่เข้าไปเชยชม อีพวกนี้หัวสูงนะคะอีพวกฝรั่งโลกที่หนึ่งเนี่ยไม่เห็นใจตุ๊ดโลกที่สามอย่างดิฉันเลย อ่อยเดี๋ยวก่อนนะคะพวกเธอตรงนั้นมีอะไรคะ อ่ะต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อน โอ้ยนี่เป็นพวกเบื้องหลังกองถ่ายนะคะดิฉันต้องเดินโฉบๆค่ะเผื่อเขาจะสนใจให้ดิฉันมาเป็นดาราที่นี่นะคะ ดิฉันก็คงได้จังหวะทำท่าแล้วนะคะฮัลโหล ใครกรี๊ดคะ ใครกรี๊ดใครกรี๊ดตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนู้นเหรอ นี่ เดี๋ยวฉันเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
Getting to where the whole damn TV is fucking
ข้างบนนี่เป็นโรงถ่ายแน่ๆเลยนะคะ เนี่ยความใฝ่ฝันดิฉันที่อยากมาอยู่ฮอลลีวูดได้จริงๆฉันอยากมาเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์นะคะเนี่ย แต่เสียดายนะคะเป็นได้แค่กะหรี่ค่ะ อายอาย อุ้ยตายแล้วนี่เขาจะกำลังจะถ่ายหนังเรื่องนักบินอวกาศแน่ๆเลยนะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะตัวเองสองอุ้ยตายแล้วตายแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจวิ่งชนค่ะ โอ้ยพี่เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยอะมาชกหนูทำไมล่ะอ๋ออย่า
Sucker!
มันชกหนูทำไมล่ะโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วคุณพวกเธอเดี๋ยวมันตามมาค่ะ
You gonna find out if I'm a dinosaur.
โอ๊ยตายแล้วหล่อนปีนได้ด้วยเหรอ <laughs> แย่แล้วค่ะคุณพวกเธอ อ๋อยอ๋อยพี่คะพี่ที่กองถ่ายคนนี้ช่วยหนูหน่อยค่ะเขาทำลายผู้หญิงค่ะอายอ่ะอ้อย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  อุ้ยยังจะตามกันมาอีกเหรอ พี่คะหนูขอโทษจ้ะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว พี่คะช่วยหนูด้วยค่ะพี่ยาม พี่ยามอย่านะอย่ามาชกฉันนะ อุ้ยตายแล้วพี่ยามช่วยหนูด้วยค่ะ อุ้ยตายแล้วพี่ยามยิงมาเลยค่ะพี่ยามพี่ยาม พี่ยามยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมันให้ตายให้หมดเลยค่ะ เลิศค่ะพี่ยามพี่ยามเข้าข้างดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันสวยจริงไหมคะพี่ยาม ขอบคุณค่ะ วิ่งกันระเบิดระเบ้อพี่ยามค่ะหนูขอบคุณพี่ยามมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ช่วยหนูน่ะ อายอาย เซ็งจริงๆเลยนะคะ อาชีพอื่นที่มันไม่ใช่กะหรี่เดี๋ยวมันหายากจังเลยน่ะ อยู่ที่เนี่ย อายอายเดี๋ยวดิฉันไปดูข้างหน้าก่อนนะคะเผื่อจะมีช่องทางทำมาหากินไม่ได้เป็นดาราเป็นเบื้องหลังก็ยังดีนะ ขายฮอทดอกดีไหมคะ ไม่มีคนอีกวิตายแล้วมีมอเตอร์ไซค์ทางนู้นค่ะ อายอายถ้าท่านจะขายได้ราคานะคะเนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนี้ ขี่ได้ไหมอ่ะ อุ๊ยเท่ชิบหายเลยเธอว้ายตายแล้วติดดาวเหรอ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ของดาราฮอลลีวูดแน่เลยอะค่ะคุณพวกเธอหนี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 ค่ะว้ายตายแล้วตายแล้วอ้อยหนีไม่พ้นค่ะ ว้ายว้ายว้ายดิฉันจอดรถตรงไหนล่ะคะ ดิฉันจอดรถอีกฝั่งหนึ่งนี่คะอ้อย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  ตำรวจค่ะ ดิฉันต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมนะคะ ก่อนที่พวกตำรวจจะมายิงถล่มดิฉันค่ะ อ้อยอ้อยอ้อย ใครก็ได้ช่วยดิฉันดีดิฉันไม่ได้ตั้งใจอะตำรวจ ตำรวจอย่ายิงดิฉันเลยอ้อยอ้อยอ้อยพี่คะ อ้อยอ้อยดิฉันจะใช้ปืนเลยยิงตำรวจดีละคะคุณพวกเธอดิฉันต้องสู้นะคะดิฉันเป็นกะหรี่สู้ตายค่ะอ้ายตายแล้วยิงฉันเหรอ นี่แน่ไหนมึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอ นี่แน่มึงยิงกูใช่ไหมมึงยิงกูใช่ไหมฮะ อย่ามานะอ้อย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  ตายแล้วตายแล้วดิฉัน มีเบอร์เลตเตอร์นี่นาแต่ดิฉันไม่มีมือกดนะโทรศัพท์อยู่ไหน มาหาเลตเตอร์กันค่ะ เลตเตอร์ค่ะลบดาวให้หนูหน่อยค่ะตำรวจไล่ฆ่าหนูใหญ่แล้วค่ะ รับสายสิวะอีเลตเตอร์
This is my creepy silent friend.
600 บาทฉันยอมจ่าย ค่ะ
How can I help? Okay, so you're in serious trouble, and you need my help.
โอ้ย อ๋อ โล่งไป
Okay.
โอ้ยโล่งไปนะคะคุณพวกเธอดิฉันนึกว่าดิฉันจะตายอยู่ที่นี่แล้วนะคะ อายอาย เพลียจังเลยนะดิฉันกลับไปเอาจักรยานยนต์ที่ทิ้งไว้เมื่อกี้ดีกว่าค่ะ อาย วิ่งจนเหนื่อยเลยนะคะ อายอาย อีชะนีพวกนี้แต่งตัวดีเนาะ ดูแบบชีวิตดีๆอ่ะพวกแบบโลกที่หนึ่งอ่ะ นี่ไงคะเจอมอเตอร์ไซค์ของดิฉันแล้วนะคะขึ้นพักแท้ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ โทรหาเลตเตอร์แล้วหวังว่าดาวคงไม่ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอปิดเสียงก่อนค่ะ ดิฉันปิดเพลงไม่ได้หรอคะ นี่ดิฉันต้องการปิดเพลงนะคะเพราะไม่งั้นจะโดนลิขสิทธิ์เพลงใน YouTube นะคะไม่รู้มันจะเข่งไปไหนนะคะคุณพวกเธอ อาย ดิฉันว่าดิฉันต้องขับรถหาลูกค้าแถวๆนี้หน่อยนะคะเผื่อจะมีใครรวยๆเลี้ยงฉันนะคะย้ายฉันเข้าไปอยู่ในคอนโดหรูอะไรแบบนี้นะคะดิฉันอยากได้คอนโดหรูนะคะแต่ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ สวยนักนะพวกมึงน่ะอีพวกชะนีเดินสวยกันจริงเกมเนี้ย อาย อุ๊ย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 เดี๋ยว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  อุ๊ยผู้ชายพวกนี้ดูท่าทางไม่รวยนะดิฉันต้องหารวยๆนะ ไม่รวยดิฉันไม่เอานะ ไหนคะแถวนี้มีไหมคะ หนุ่มๆแถวนี้น่าจะดีอยู่นะคะ แต่ก็มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย อ๋อแถวนี้ไม่มีผู้ชายที่ฉันซื้อเลย อะตึกอุ้ยตายแล้วชนนิดหน่อยนะคะไม่โกรธกันเนาะพี่ เมื่อกี้หนูชนพี่พี่ไม่โกรธหนูใช่ไหมคะพี่ โกรธปะ นี่แหละกูยิงนะถ้ามึงโกรธอ่ะเอ้ยตายแล้วค่ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคืนพวกเธอมาสะดุดล้มของมันเองนะคะ พวกเธอดิฉันสบายใจจังเลยนะ อาย นี่มันทางเดิมนะคะที่ฉันต้องไปทางใหม่ค่ะ อาย เอ๊ะ อุ้ยเบรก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 เกือบไปแล้วไหมล่ะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้น่าทำมาหากินไหมไม่เอาอ่ะ อุ้ยแต่ละขับตรงไปก็จะเจอแถวบ้านเก่าของดิฉันแล้วนะคะที่ดิฉันย้ายออกมานะคะ นี่ไงมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนี่ไงแถวเนี้ย แถวนี้น่าจะทำมาหากินได้ดีฉันหาลูกค้าแถวนี้ดีกว่า พี่ค่ะฮัลโหล นี่ค่ะมาเป็นกลุ่มๆเลยนะคะเปิดจะชวนดิฉันไปสวิงค่ะอ่อยอ่อย ฮัลโหล ฮัลโหล I'm sell you wanna buy me hello แล้วทำไมจะพูดคำหยาบด้วยล่ะฉันได้ยินนะ fucking อ่ะฉันฟังออกนะคะ Hello hello you โอ๊ยตายแล้วลุมกันผลักดิฉัน อะไรอ่ะ โอ๊ยพวกมึงเป็นมาเฟียเหรอฉันไม่ยุ่งก็ได้อ่ะ อ่ะ อ่ะ ฉันไม่ยุ่งกับพวกเธอก็ได้ฉันไม่ยุ่งกับพวกเธอ ฉันไม่ยุ่งกับเธอพวกเธอหรอก ก็อย่ามายุ่งกันสิเดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจนะฉันแจ้งตำรวจนะ เฮ้พวกเธออ้าวมันทะเลาะกันเองแล้วเหรอ สมน้ำหน้าทะเลาะกันเองนะคะคืนพวกเธออีพวกเนี้ยอ้าวเดี๋ยวก่อนค่ะแล้วดิฉันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคะ อีพวกนี้นะกูต้องเอาปืนเล่นงานสารไปให้หมดเลย อะไรคะนี่กูยิงมึงนะอีรถคันเนี้ย มีแต่ผู้ชายเฮงสวยเมืองเนี้ยอ่อย ฉันไปที่อื่นดีกว่า ฉันจะซิ่งสุดพลังเลยค่ะวันนี้ อารมณ์เสียนี่แถวไหนคะเนี่ยนี่ไงคะนี่ไงคะบ้านเก่าดิฉันค่ะ จำได้ไหมล่ะค่ะบ้านเก่าดิฉันเองวิตายแล้วอันนี้ คนเช่ารายใหม่หรอถ้าทางจะดีจังเลยนะตัวเอง ตัวเองฮัลโหลฮัลโหล can you speak Thai อ้าวเจอหน้ากูก็วิ่งหนีเลย เฮ้ยกลัวอะไรกันนักกันหนาคะ ดิฉันออกจะสวยเนี่ย ไปคันใหม่ก็ไปทางอื่นก็ได้ โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ดิฉันจะต้องหาผัวให้ได้ค่ะเกมเนี้ย ไม่มีใครจริงใจกับฉันสักคนเลย ฉันยังคงมุ่งหน้าเพื่อตามหารักแท้ต่อไปที่ไมอามี่ค่ะคุณพวกเธออุ้ยตายแล้วนี่จะไม่โดนอายอาย